เมื่อพูดถึงกูลิโกะแล้วนะครับแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีภาพถึงขนมญี่ปุ่นอันสุดแสนอร่อยราคาถูกแล้วก็ได้ครองใจของผู้ฟังหลายๆคนเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในความสุขสันต์ของวัยเด็กใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าจะมีสักกี่คนล่ะครับที่ได้รู้ว่าแบรนด์ขนมอันนี้เนี่ยมันได้เคยไปพัวพันกับคดีสลดปริศนา 40 ปีครั้งหนึ่งที่ว่ากันว่ามันได้ทำให้ประชาชีทั้งประเทศนะครับแทบไม่กล้าซื้อขนมของบริษัทนี้มากินเลยที่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็มาฟังกันดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ในหัวข้อของคดีปริศนา4ทศวรรษของกูลิโกะที่ถ้าหากใครเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆในประวัติศาสตร์ที่น้อยคนรู้หรือว่าคดีอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าแอดจะมีเรื่องราวม่วนๆแบบนี้มาเสิร์ฟให้กันแทบทุกวันเลยทีเดียว โดยบริษัทกูลิโกะหรือว่าชื่อเต็มๆว่าเอซากิกูลิโกะนะครับก็ได้เป็นบริษัทขนมที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาครบ100 ปีเต็มเมื่อ 2022 ที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งตลอดเวลาที่เขาได้เติบโตขึ้นมาเนี่ยทางบริษัทนะครับก็ต้องพบกับปัญหาและก็อุปสรรคมากมายครับแต่ทว่ามันก็จะไม่มีปัญหาครั้งใดเลยที่ได้อื้อฉาวขึ้นเท่ากับเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1984 นะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่บริษัทกูลิโกะนะครับเขาได้เข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยทีเดียวก็คือเขาจะเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ครับจากกูลิโกะผู้พ่อให้เป็นกูลิโกะผู้ลูกครับนั่นก็คือนายเอซากิคัตสึยะที่ตลอดคลิปนี้เนี่ยแอดจะขอเรียกท่านสั้นๆว่าท่าน CEO กูลิโกะก็แล้วกันนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยท่านก็อายุเพียงแค่ 42 ปีเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่ายังเป็นอายุที่อ่อนมากถ้าเทียบกับประสบการณ์ในการจะมาบริหารบริษัทนะ ที่แบบนอกจากจะไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถสานต่อความยิ่งใหญ่ของผู้พ่อได้หรือเปล่าและไหนจะมีเรื่องวุ่นๆที่เขาจะต้องไปดูแลครอบครัวกับลูกๆของเขาอีกแต่ทว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับฝันร้ายที่ท่าน CEO จะได้มาเจอในค่ำคืนหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิในปี 1984 นี้ ที่เรื่องก็จะมีอยู่ว่าเมื่อช่วงสักระยะเวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษๆของวันนั้นที่ท่าน CEO กำลังอาบน้ำอยู่นะครับมันก็ได้มีชายผู้ไม่ประสงค์ดี2คนนะครับได้ใส่ไอ้โม่งแล้วก็บุกเข้ามาในบ้านของท่านประธานเลยเอาอาวุธนะครับบุกเข้ามาจี้ทั้งคุณนายแล้วก็ลูกๆของท่านครับจับพวกเขาไปมัดมือปิดปากอะไรกันที่เมื่อท่าน CEO ซึ่งได้ขัดถูขัดถูในห้องน้ำตอนนั้นได้ยินเสียงความวุ่นวายซึ่งเกิดขึ้นในบ้านเนี่ยท่านก็รู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ก็เลยพยายามจะไม่ส่งเสียงเพื่อไม่ให้โจรข้างนอกรู้ครับคิดสภาพเหมือนกับหนังตื่นเต้นในตอนนี้ที่เขาหลบอยู่นะแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับหมู่โจรเนี่ยก็ได้เปิดประตูชางเข้ามาในห้องน้ำมาเห็นบิ๊กป๊อกกี้ครับแล้วก็ได้จับตัวท่าน CEO เนี่ยลากลักพาตัวไปเอาท่านนะครับโยนลงไปยังรถที่จอดอยู่แล้วก็กระเตง CEO ออกไปนอกบ้านเขาเลยครับทิ้งให้ ลูกๆของ CEO กับผู้แม่เนี่ยถูกมัดอยู่ในบ้านที่ในเวลาต่อมาก็เหมือนกับว่าผู้แม่กับผู้ลูกเนี่ยจะช่วยแก้มัดกันได้นะครับ แล้วก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยโทรไปแจ้งกับเหล่าโปลิสเลย ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะว่า CEO ท่านนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับหัวโจกของบริษัทกูลิโกะใช่ไหมที่ถ้าขาดท่านไปแล้วใครจะมาดำเนินงานบริษัทต่อล่ะ แล้วอนาคตของบริษัทมันจะเป็นยังไงครับ มันจะล่มทั้งเครือหรือเปล่าก็คิดกันไปต่างๆ นานานะครับ ที่ในเช้าวันต่อมาเนี่ยมันก็ได้มีการติดต่อมาจากผู้ที่ได้ลักพาตัวไปจริง ๆ ครับ ก็คือจะเป็นจดหมายที่ได้ส่งมาขอเรียกเงินค่าไถ่มากกว่า 1,000 ล้านเยนนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยในวันนี้ก็จะสักประมาณ 260 ล้านบาทตัวเลขกลมๆนะฮะกับทองคำอีก 100 กิโล ที่ไอราคาทองคำนี่แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะตีราคาเป็นเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่ามันเป็นจำนวนเงินแล้วก็ทองที่มากแบบ ถึงแม้ว่าจะเป็น CEO ของบริษัทขนมยักษ์ใหญ่ก็เถอะ แต่ถ้าว่าเงินจำนวนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะไปหามาได้หรือเปล่า แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะว่าในเวลา 3 วันต่อมาเนี่ยมันก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นครับ ก็คืออยู่ๆเนี่ยมีคนไปเจอตัวของท่าน CEO ที่กำลังหนีออกมาฮะแล้วก็ได้ช่วยท่านเอาไว้ได้ ที่ในเวลาต่อมา CEO ก็ได้มาให้การกับตำรวจแล้วก็สื่อนะครับว่าในตอนที่ท่านได้โดนจับตัวไปเนี่ยท่านก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าท่านไปอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันมีการมัดการปิดตาอะไรท่านตลอดเวลาเลยทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าตาของคนร้าย จะได้ยินอย่างเดียวก็คือเสียงของคนร้ายครับที่ก็มีการพูดคุยแล้วก็ขู่ท่านอะไรบ้างต่างๆ นานา อย่างเช่นว่าขู่ว่าจะทำร้ายลูกเขาถ้าไม่เอาเงินมาอะไรแบบเนี้ยซึ่งไอตอนนั้นนะครับ CEO ก็หวาดกลัวมากครับบอกจะทำอะไรข้าก็ยอมแต่แบบข้าขอเวลาเจรจาต่อรองนิดหน่อยได้ไหมซึ่งไอระยะเวลาที่รออยู่นี่นะครับพวกโจรก็เหมือนกับว่าจะใจดีด้วยฮะซื้อข้าวซื้อขนมมาให้ที่ก็ไม่รู้ว่าขนมยี่ห้อกูลิโกะหรือเปล่านะแล้วก็ปล่อยให้ท่าน CEO นะครับได้นั่งกินอยู่ในความเงียบงันสักประมาณ 3 วันนะครับที่ในเวลาต่อมาก็เหมือนกับว่าท่าน CEO เนี่ยจะลองเปิดที่ปิดตาดูครับแล้วก็พบว่าอ้าว ตัวนั้นไม่มีใครอยู่เลยนี่ เขาได้อยู่ในที่จับตัวคนเดียวหรือเนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้โจรคนร้ายเนี่ยมันไปชิงช่องที่ไหนหรือว่ามันไปทำธุระอะไรนะครับ แต่ what the heck ครับตอนนั้นใครจะไปสนใจ ช่วงนี้พอมันมีโอกาสเนี่ย CEO ก็ได้เปิดตูดหนีออกมาก่อนเลย ซึ่งท่านแกก็ได้หนีออกมาจนกระทั่งมาเจอกับเหล่าตำรวจ แล้วก็ได้มาให้การแถลงกับประชาชนนี่แหละครับ ที่ถึงแม้ว่าท่านจะแถลงว่าท่านปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรนะครับ แต่ทว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความวางใจครับ เนื่องด้วยว่าที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็เป็นประเทศที่สงบไงแล้วก็ไม่ค่อยเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมพอมันเกิดทีเนี่ยประชาชนก็แตกตื่นแตกตูมเลยคิดว่า แล้วถ้าเกิดในอนาคตคนร้ายมันคิดบ้าอะไรขึ้นมามาลักพาตัวคนของบ้านเขาไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็คิดไปต่างๆนานานะครับที่ถ้าหากเรื่องนี้มันมาเกิดขึ้นที่สารขันแลนด์แอดว่าพอจบข่าวปุ๊บชาวบ้านก็หันไปทำกินกันต่อแล้วฮะ แต่ถ้าว่าสิ่งที่ประชาชนชาวญี่ปุ่นยังไม่รู้นะครับก็คือเรื่องราวการลักพาตัวครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆของเหตุการณ์วายป่วงสันตโลที่ได้เกิดขึ้นมาต่อจากนั้นนะครับที่ก็ไม่ได้มีแค่บริษัทกูลิโกะเท่านั้นที่จะตกเป็นเป้าหมายนะแต่ว่าจะวายป่วงสันตโลกันไปทั่วญี่ปุ่นเลยครับก็คือ1 เดือนหลังจากที่เหตุการณ์ลักพาตัวมาได้ผ่านไปเนี่ยมันก็เริ่มมีเรื่องประหลาดได้เกิดขึ้นมาวนเวียนยังแถวแถวสำนักงานกูลิโกะแล้วนะครับอย่างเช่นว่าช่วงก่อนสงกรานต์ไม่นานของปีนั้นเนี่ยอยู่ๆนะครับมันก็ได้มีไฟพรึบขึ้นมายังรถของบริษัทกูลิโกะอย่างมากมายแบบอธิบายไม่ถูกเลยที่มันก็น่าจะเป็นการลอบวางเพลิงนั่นแหละและเมื่อสงกรานต์ได้ผ่านไปนะครับมันก็มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นมาอีกก็คือมีถังยาพิษจำนวนหนึ่งนะครับได้ถูกแอบเอามาวางยังอาคารของบริษัทกูลิโกะครับที่เมื่อเขาได้ไปเก็บถังยาพิษนั้นขึ้นมานะครับเขาก็ได้พบกับกระดาษโน้ตอันหนึ่งที่แปะอยู่ตรงนั้นซึ่งได้ระบุข้อความที่ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวความป่วงๆที่มันได้เกิดขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถังยาพิษหรือว่าไฟไหม้ที่ได้เกิดนะฮะมันสามารถเชื่อมโยงไปถึงการลักพาตัวที่ได้เกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อนครับ ที่เมื่อเป็นแบบนี้จะรออะไรล่ะครับทางบริษัทนะครับก็ได้ประสานงานกับคุณตำรวจเนี่ยให้ได้รีบติดตามเรื่องดังกล่าวเลยที่ก็เหมือนกับว่าจะไม่มีเรื่องอะไรกระเตื้องขึ้นนะครับคือตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นตำรวจที่ทำงานดีจริงครับแต่ก็ทำงานนานหน่อยเหมือนกันทำให้คนร้ายเนี่ยก็เหมือนกับจะได้ใจนะครับก็เลยได้เริ่มสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมากขึ้นอีกเช่นว่าทางคนร้ายนะครับ ก็ได้ส่งจดหมายที่ไม่ได้ระบุที่อยู่ของผู้ส่งนะไปให้กับทางบริษัทกูลิโกะและก็เจ้าหน้าที่รักษาสันติราษฎร์ท้องถิ่นอย่างเยอะแยะเลยนะครับที่ในจดหมายเนี่ยก็จะมีข้อความเตือนประมาณว่า ในการลงมือครั้งต่อไปเนี่ยพวกเราจะเริ่มไปโจมตีพวกเหล่าชาวบ้านตาดำๆละโดยข้าในวงเล็บตัวร้ายนะครับก็จะไปทำการวางยาพิษลงในกล่องขนมต่างๆของบริษัทกูลิโกะแล้วก็จะนำเอามันไปวางไว้ตามร้านปะปนให้มันเหมือนกับการสุ่มซองกาชาเลยโอ้ my god ญี่ปุ่นนี่คือบิดาแห่งการสุ่มกาชาอย่างแท้ทรูแต่อันนี้เป็นการสุ่มกาชายาพิษนะครับที่เมื่อถึงตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่าคนร้ายเนี่ยจะได้ทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้อีกอย่างให้กับตำรวจครับก็คือที่ตรงท้ายของจดหมายนั้นเนี่ยพวกเขานะครับก็ได้ลงชื่อที่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นในนามของบุคคลหรือในนามของกลุ่มนะครับว่าไคจินิจิจิเมนโซหรือว่าปีศาจผู้ที่มี 21 หน้าอะไรประมาณนั้นนะครับไม่รู้จะแปลยังไงให้มันดูเพราะพริ้งดีแต่เอาเป็นว่าคนร้ายนะครับน่าจะเป็นคนที่มีความสนใจเรื่องแบบพวกคดีฆาตกรรมหรือว่านิยายลึกลับอะไรเลยแหละเพราะว่าไอ้ชื่อนี้นะครับเขาก็ตีความกันว่ามันน่าจะถูกหยิบมาจากหนึ่งในตัวละครนิยายลึกลับที่มีชื่อว่าสัตว์ประหลาด 20 หน้านะฮะ ซึ่งเมื่อข่าวเหล่านี้ได้ออกไปว่าเดี๋ยวจะมีคนมาวางยาในกล่องขนมต่างๆของพวกเขานะครับ ก็แน่นอนฮะว่าประชาชีเนี่ยจะต้องแตกตื่นอย่างแน่นอน ไม่วายแม้กระทั่งทางบริษัทผู้ผลิตกูลิโกะเองด้วยนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องออกมารีบเก็บขนมของพวกเขาออกจากชั้นวางของไปให้หมดเลย เพราะเขาเกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนไม่รู้เผลอไปหยิบของที่มีพิษแล้วไปกินเข้าไปนะครับทำให้บริษัทเนี่ยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ดังนั้นเพื่อป้องกันความวายป่วงอันนี้เองกูลิโกะก็เลยจัดการก่อนเลย แต่ท่านั้นนะครับมันก็ทำให้ทางกูลิโกะเนี่ยต้องเสียหายไปหลักล้านเลยครับเนื่องจากว่าขายของไม่ออกใช่ไหมที่ผลมันก็ตามมาก็คือพวกเขานะครับไม่มีตังค์จะมาจ้างพนักงานต่อ แล้วก็เลยต้องเคลียร์พนักงานตาดำๆพวกนี้ให้ตกงานไปครับ นอกจากนั้นเองตังค์อีกจำนวนมากมายนะครับกูลิโกะก็ต้องเสียไปให้กับทางทีมตรวจสอบสารเคมีที่เขาได้จ้างมาตรวจพิษจากขนมทุกกล่องครับ แล้วก็พบว่ามันไม่มีฮะ คือไม่มีพิษอันไหนที่วางอยู่ในกล่องของขนมกูลิโกะเลยสักอันคือโดนดักควายว่างั้นไม่พอครับ ตังค์อีกส่วนของบริษัทเนี่ยก็ยังต้องเอาไปจ้างพวกทีมนักสืบเอกชนต่างๆ ให้ร่วมมือสืบคู่กับตำรวจด้วยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะทำปานใดก็ตาม มันก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรกระเตื้องขึ้นมาเลยครับ จนทำให้ทางคนร้ายเนี่ยเหมือนน่าจะหงุดหงิดมั้งครับว่าแบบทำไมตำรวจมันจาดง่าวขนาดนี้ สืบอะไรก็สืบไม่ได้เรื่องสักทีจนทำให้โจรนะครับต้องเขียนจดหมายไปด่าว่าตำรวจญี่ปุ่นเลยว่าแบบ นี่ถ้าเองยังสืบหาไม่ได้ว่าใครคือคนร้ายนะ ก็อย่าเรียกตัวเองเลยว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เลย คือให้เรียกตัวเองว่าเป็นโจรเหมือนข้าดีกว่า เพราะว่าไอการเอาภาษีประชาชนมาเป็นค่าจ้างในการทำงานและทำงานไม่กระเตื้องแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการขโมยของ คือก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีประเด็นเรื่องดราม่าภาษีอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าคนร้ายอยากจะเยาะเย้ยหรือด้วยความรำคาญในฝีไม้มือที่ไม่มีของตำรวจนะครับ คนร้ายเนี่ยก็เลยได้เพิ่มคำใบ้ให้กับตำรวจด้วยครับว่าถ้าอยากจะจับเขานะก็ให้ไปสังเกตรถคันนี้คันนี้ที่เขาได้ใช้ก่อเหตุขึ้นมา หรือว่าคนร้ายก็ได้อธิบายนะครับว่าพวกเขาได้เดินทางเข้าไปยังบริษัทกุลิโกะทางไหนไปวางเพลิงยังไงไปวางยายังไง คือถ้ามันเป็นเกมเนี่ยก็คือคนร้ายเนี่ยให้สูตรโกงเกมกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะ และในที่สุดนะครับตำรวจเนี่ยก็เหมือนกับจะได้เจอเบาะแสอะไรบางอย่างครับ คือวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีการโทรมารายงานถึงบุคคลแปลกๆผู้หนึ่งนะครับที่เขาได้เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้มาเพื่อซื้อของอย่างเดียวไงคือช่วงระหว่างที่เขากำลังเดินเดินดูของเนี่ยนะครับ ไอ้ชายคนนี้เนี่ยก็ได้หยิบเอากล่องขนมที่เขาได้ซ่อนไว้ในเสื้อเขานะฮะไปวางปะปนอยู่บนชั้นวางขนมของร้าน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากใช่ไหมว่าแบบจะเอาอะไรมาวางไว้ที่ร้านทำไม คือร้อยทั้งร้อยของคนปกติเนี่ยมันไม่มีใครเขาทำแบบนี้หรอก ซึ่งเมื่อพอตำรวจได้ไปตรวจดูกล่องขนมที่ชายต้องสงสัยคนนั้นได้วางลงไปชั้นวางของนะครับ ก็พบว่ามันมียาพิษได้ถูกวางอยู่จริงครับตำรวจก็แบบโบ๊ะแล้วไงโบ๊ะแล้ว ไอ้ตาคนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นคนร้ายคนเดียวกันกับคนที่เขียนจดหมายมาขู่ว่าจะวางยาขนมกูลิโกะแน่เลย นั่นแหละครับ ทางตำรวจญี่ปุ่นก็เลยได้เดินทางไปขอกล้องวงจรปิดจากร้านสะดวกซื้อดังกล่าวเพื่อเอามาเปิดดูเลย แล้วก็ได้พบกับเหตุการณ์สำคัญที่คนเขาโทรมาแจ้งจริงๆครับ ที่หน้าตาของคนร้ายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะแบบไอ้ภาพของกล้องวงจรปิดนะครับมันก็มีความคลาสสิกเรื่องเมื่อเกิดคดีอะไรมันก็ดูไม่ค่อยออกทุกครั้งเลยนะครับแต่ถ้าว่าทางตำรวจเนี่ยก็เหมือนพอจะได้เบาะแสนะครับว่าผู้ต้องสงสัยนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสูงต่ำประมาณใด หรือว่าสวมอาภรณ์เช่นไรครับ คือเขาเนี่ยจะเป็นชายวัยกลางคน ที่สวมเสื้อสูทเหมือนกับนักธุรกิจทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีการใส่แว่น แล้วก็หมวกเบสบอลของทีมกีฬาชื่อดังของญี่ปุ่นด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะมีเบาะแสนะครับว่าผู้ต้องสงสัยในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีลักษณะหน้าโหงวเฮ้งมีดวงตาเหมือนกับหมาจิ้งจอกครับ คือจะเป็นลักษณะของแหลมๆแล้วก็ชี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งไอ้จิ้งจอกเนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับมันก็เป็นสัตว์ที่เจ้าเล่ห์แล้วก็ไปสร้างความป่วงให้กับคนหลายๆ ครั้ง ดังนั้นเมื่อหลังจากที่ภาพนี้ได้แพร่ออกไปพร้อมกับมีคำว่าจิ้งจอกอะไรได้แปะไปด้วยนะครับ ผู้คนญี่ปุ่นเนี่ยก็ยิ่งแบบตื่นกลัวกันเลย นอกจากนั้นก็ยังตั้งชื่อเล่นให้ชายในกล้องวงจรปิดคนนี้อีกด้วยว่าเทปมังหรือว่าบุคคลในวิดีโอเทปนะครับ แต่ถ้าว่าก่อนที่ตำรวจจะได้ไปหาชายผู้ต้องสงสัยหรือว่าคนในวิดีโอนี้เจอนะครับ มันก็ได้มีจดหมายอีกฉบับจากคนร้ายส่งเข้ามาถึงกรมตำรวจอีกแล้วครับ ที่ก็ได้บอกประมาณว่า โอเคละเราจะเลิกเล่นกับบริษัทกูลิโกะละ เพราะว่าเราเห็นว่าผู้บริหารของบริษัทกูลิโกะเนี่ยเขาได้มาก้มหัวขอโทษต่อประชาชนได้ต่ำลงพอประมาณละ คือที่ญี่ปุ่นเขาจะถือว่าถ้าใครก้มลงต่ำมากก็จะแบบขอโทษมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเราจะไม่เล่นกับบริษัทกูลิโกะแล้วกันนะ เพราะว่าพวกเราคนร้ายเนี่ยก็ชอบกินขนมกูลิโกะเหมือนกัน แล้วก็ bye bye ไปซะงั้นนะครับ แล้วบริษัทกูลิโกะเนี่ยก็ไม่ได้โดนรังควานอีกเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะรู้สึกว่ามันแปลกใช่ไหมว่าแบบเนี่ยคนร้ายมันยังไม่ได้อะไรที่มันต้องการไปเลยนะ คือเงินที่มันเรียกค่าไถ่ไปก็ไม่ได้ ยามันก็ยังไม่ได้ไปวางในกล่องขนมสักอันนึง แล้วทำไมอยู่ๆคนร้ายมันถึงได้เลิกลงมือกูลิโกะไปซะเงียบๆงั้นๆล่ะ ที่เอาเป็นว่าแอดจะขอแปะไอ้ประเด็นข้อสงสัยอันนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับ แต่ถ้าว่าไอการที่คนร้ายได้เลิกมาปั่นป่วนบริษัทกูลิโกะนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนร้ายจะหยุดลงมือนะ เพราะว่าหลังจากนั้นมานะครับ มันก็มีการไปรังควานบริษัทขนมยักษ์ใหญ่อันอื่นของญี่ปุ่นต่อเลยครับ ที่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือบริษัทขนมที่มีชื่อว่ามารุไดที่ก็จะลงมือด้วยไม้ตายแบบเช่นเดิมกับที่เขาเคยทำกับกูลิโกะเลยครับ ก็คือขู่ว่าจะไปวางยาขนมของพวกเขา แล้วก็เรียกค่าไถ่ด้วยครับ ว่าแบบถ้าเอ็งไม่จ่ายค่าไถ่มาตามจำนวนนี้นะ ลูกค้าของพวกเอ็งเนี่ยจะได้ชิมกับขนมรสยาพิษแน่เลย ซึ่งไอ้วิธีการตอบโต้กับโจรของบริษัทมารุไดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มุ้งมิ้งเหมือนกับกูลิโกะที่แบบตั้งรับอย่างเดียวนะ แต่ว่าเป็นการเข้าไปบวกเลยฮะคือทางบริษัทเนี่ย ก็ได้ร่วมมือกับทางตำรวจเพื่อจะไปหลอกจับคนร้ายมานะครับที่แผนการเนี่ยก็จะมีอยู่ว่าทางบริษัทเนี่ยจะให้ข้อมูลต่างๆกับตำรวจอย่างมากมายจนกระทั่งตำรวจนะครับสามารถปลอมตัวไปเป็นคนของบริษัทได้หลังจากนั้นก็หลอกๆอะฮะแกล้งทำเป็นเอากระเป๋าที่มีเงินค่าไถ่เนี่ยเดินไปจะไปมอบให้คนร้ายแล้วก็จะไปจับมันเลยนะครับฉลาดไหมล่ะแผนการนี้แต่ว่าพวกโจรนะครับมันก็ไม่ได้จาดง่าวถึงขนาดนั้นไงมันก็คิดมาก่อนแล้วล่ะครับว่าทางบริษัทเนี่ยจะต้องร่วมมือเล่นกับตำรวจแบบนี้แน่เลยดังนั้นนะครับเหล่าคนร้ายก็เลยได้มีแผนการใหม่ในการโต้ตอบตำรวจมาครับก็คือ เงื่อนไขในการยื่นหมูยื่นแมวค่าไถ่นั่นเองคือโจรนะครับมันจะไม่มาเจอกับผู้รับค่าไถ่ตรงๆครับแต่มันจะบอกให้คนที่เอาค่าไถ่มาเนี่ยได้ขึ้นรถไฟไปแล้วก็นั่งไปยังสถานีปลายทางนะครับที่ระหว่างทางเนี่ยก็ให้สังเกตตามหน้าต่างด้วยว่ามันจะมีธงสีขาวๆงอกขึ้นมาตรงไหนหรือเปล่าที่จะมีธงสีขาวๆงอกขึ้นมาตรงนั้นล่ะหมายความว่าให้โยนกระเป๋าที่มีเงินค่าไถ่ลงมาเลยนะครับซึ่งพอมันทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยรถไฟมันก็จะวิ่งไปข้างหน้าและทำให้ตำรวจไม่สามารถเห็นพวกโจรได้ต่อใช่ไหมก็เป็นแผนการที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับว่าจะไปดักจับคนร้ายยังไงก็เอาเล่นตามแผนไปครับหอบกระเป๋าที่มีค่าไถ่หรือไม่แน่ใจว่าเขาได้ใส่ของหลอกๆเอาไว้หรือเปล่านะครับขึ้นไปยังรถไฟเพื่อจะตีตั๋วไปยังสถานีปลายทางฮะที่ระหว่างทางซึ่งรถไฟแล่นไปเนี่ยตำรวจที่ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานเนี่ยก็จะมองตามหน้าต่างไปครับว่ามันจะมีธงสีขาวอะไรอย่างที่คนร้ายบอกหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่มีฮะคือนั่งไปจนสุดทางเลยเนี่ยก็ไม่เจอธงสีขาวอะไรเลยแฮชแท็กตำรวจโดนดักควายรอบ2ฮะและในเวลานี้เองก็เหมือนกับว่าเหล่าโจรนะครับมันจะซ้อนแผนไปอีกรอบหนึ่งด้วยนะก็คือตอนที่เจ้าหน้าที่ได้ปลอมตัวเพื่อจะไปแลกค่าไถ่อะไรแล้วเดินขึ้นไปบนรถไฟใช่ไหมเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะมีใครบางคนนะมาย่องตามหลังเขาไปตลอดเลยนะครับคือแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเดินไปตรงไหนของรถไฟเนี่ยไอ้ชายคนนี้มันก็จะแบบดุ่มดุ่มมองมองตามแม้กระทั่งว่าพอถึงสถานีปลายทางและเจ้าหน้าที่ต้องเดินลงเพื่อจะตีรถกลับมานะครับไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันก็เดินตามกลับมาครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยมากนะที่ว่าถ้าจะมีใครแบบว่าขึ้นรถไฟไปจนสุดสายแล้วไม่ลงแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาเนี่ยจะมีก็คงแค่แอดเนี่ยแหละครับที่แบบนั่งโง่ๆจนลืมสถานีที่ตัวเองลงแล้วก็ต้องแบบ เดินวนขึ้นมานั่งรถไฟขาที่มันย้อนกลับมานะครับไม่รู้จะมีใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับว่าแอดมีเพื่อนแล้วเอาเป็นว่าก็นั่นแหละครับเจ้าหน้าที่จะได้ขึ้นไปส่งค่าไถ่นะก็คงคิดว่าไอคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะนั่งรถไฟไปผิดสถานีแล้วก็นั่งย้อนกลับมาก็ได้ก็เลยได้ลองเล็งๆดูอีกสักพักนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนใหม่ว่าอ่ะเราลองลงสถานีสุ่มๆดูซิว่าไอ้คนคนนั้นมันจะตามมาอยู่หรือเปล่าแล้วปรากฏว่ามันก็ตามมาจริงๆครับ คือเดินด้อมๆมองๆเจ้าหน้าที่ถึงในสถานีเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มสังเกตหน้าตาชายผู้นั้นแบบชัดๆแล้วและปรากฏว่าหน้าตาของชายผู้นั้นมันเป็นยังไงรู้ไหมครับเขาเป็นชายที่มีหน้าตาแบบหางตาชี้ขึ้นเหมือนหมาจิ้งจอกนะซึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมว่าไอ้คนในกล้องวงจรปิดที่เขาถ่ายได้เนี่ยมันก็มีหน้าตาแบบนี้เหมือนกันครับนั่นแหละฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าหมอนี่เนี่ยจะเป็นคนร้ายก็เลยเตรียมจะพุ่งเข้าไปบวกเขาก่อนครับแต่ถ้าว่าเหมือนกับว่าไอ้หมอนี่ที่มันเดินตามเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรู้ตัวทันนะครับพอเจ้าหน้าที่ได้ย่างกรายเข้าไปจะไปหามันปุ๊บเนี่ยมันก็กระโดดวับหายไปในฝูงชนราวกับว่ามันฝึกวิชานินจาอะไรมาเลยนะครับทำให้แผนการครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แป้วอีกเช่นเคยครับแต่ทว่ารอบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้นำเอาภาพที่เขาเห็นเนี่ยมาสเก็ตแล้วก็มาแปะป่าวประกาศบอกให้ประชาชีรู้ว่าถ้าเจอใครคนที่หน้าตาแบบนี้เนี่ยกรุณาแจ้งเบาะแสกับตำรวจโดยด่วนนะเพราะว่าชายคนนี้คือคนร้ายที่ได้ส่งจดหมายไปขู่วางยาในขนมแบรนด์ต่างๆมากมายซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันไม่ได้มีแค่แบรนด์กูลิโกะกับมารุไดแต่ว่าอีกบริษัทหนึ่งที่โดนอย่างหนักๆเลยก็คือบริษัทโมรินากะนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่แอดเคยกินของเขาด้วยนะมันจะเป็นช็อกโกแลตหลากรสหวานๆเลยที่ก็น่าจะถูกใจเด็กมากซึ่งคนร้ายเนี่ยก็น่าจะรู้จุดนี้ดีแล้วครับว่ามันหวานถูกใจเด็กดังนั้นนะครับในช่วงเดือนตุลาคมของปีนั้นเนี่ยมันก็เลยได้มีจดหมายจากคนร้ายอีกแล้วฮะที่ก็ได้เขียนส่งถึงเหล่าแม่ๆทั่วญี่ปุ่นนะครับว่า เหล่าโอกาซังและลูกๆของโอกาซังทั้งหลายแหล่ที่ชอบกินขนมจากบริษัทโมรินางะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้เนี่ยพวกท่านจะได้พบกับขนมรสพิเศษที่เราได้ช่วยทางบริษัทนั้นดัดแปลงนั่นก็คือขนมรสยาพิษสุดแสนอร่อยที่เมื่อลูกๆของท่านได้กินเข้าไปเลยเนี่ยก็จะแสบซวงจนกระทั่งร้องอีอะแล้วก็เตรียมตัวกันไปพบพระเจ้าได้เลยคือมันจะบอกว่ามันจะเอายาพิษลงไปวางในกล่องขนมของบริษัทนี้แหละครับที่ความแตกต่างของรอบนี้ก็คือคนร้ายนะครับมันจะไม่ใช่แค่วางยาอย่างเดียวนะแต่มันจะมีการแปะกระดาษโน้ตลงไปข้างๆกล่องขนมที่เขาวางยาพิษด้วยนะด้วยข้อความที่บอกว่าโดคุริคิเกนทาเบตาราชินุเดะประมาณว่าอันตรายนะจ๊ะขนมชนิดนี้มีพิษกินไปแล้วอาจจะตายได้ซึ่งรอบนี้นะครับไอ้โจรนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดักควายนะเพราะเมื่อตำรวจเขาได้เอาขนมกล่องต่างๆที่มันมีแปะป้ายแบบนี้นะฮะเอามาตรวจดูเนี่ยก็พบว่ามันมียาพิษอยู่จริงๆครับที่นั่นแหละครับเมื่อได้เจอยาพิษขึ้นจริงๆในกล่องขนมแบบนี้แล้วเหล่าแม่ๆของญี่ปุ่นนะครับก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ครับไม่กล้าไปซื้อขนมไม่ใช่แค่ของบริษัทนี้นะกับของแทบจะทุกบริษัทในญี่ปุ่นให้ลูกกินเลยครับและจากการที่ทางบริษัทได้ไปกว้านเก็บขนมของพวกเขามาแทบทั้งตลาดนะครับก็พบว่ามันมีขนมของบริษัทจำนวน30กล่องครับที่ได้มียาพิษใส่อยู่จริงๆแต่ว่าถึงแม้ขนาดนั้นก็ตามนะครับไอ้พวกตำรวจทั้งหลายแหลกกว่าหลายหมื่นนายที่ได้ถูกลากมาทำคดีแห่งชาตินี้เนี่ยก็ยังหาเบาะแสอะไรของคนร้ายไม่ได้ครับจนกระทั่งมันมาถึงช่วงวาเลนไทน์ของปีต่อมาเลยที่เจ้าปีศาจ21 หน้านี้นะครับมันก็ยังไม่วายไม่หยุดวางยากับขนมทั่วราชอาณาจักรครับ และแล้วหลังจากกว่า1 ปีที่ตำรวจญี่ปุ่นได้พยายามสืบเรื่องต่างๆแล้วมันไม่กระเตื้องมานะครับอยู่ๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจะไปจับผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งมาได้แบบงงๆฮะที่หน้าตาของผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยก็จะเป็นชายใส่แว่นแล้วก็มีลักษณะตาที่แบบดูเฉียวชี้ขึ้นราวกับสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ปานนะครับนอกจากนั้นเองประวัติชีวิตเบื้องหลังของชายผู้นี้เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยจะสวยงามด้วยนะครับก็คือเขาเป็นคนที่เหมือนกับจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจสีดำๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยากูซ่าหรือว่าการวางยาเอ่ยซึ่งแบบฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยก็อีนี่แหละคนร้ายแน่ๆเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าตำรวจเนี่ยก็ยังจับเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรเด็ดขาดที่จะมาชี้ไงว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเป็นคนร้ายจริงๆครับนอกจากนั้นเองอิตาชายคนนี้นะครับก็มีความไหลลื่นมากเลยครับคือพอตำรวจจะถามอะไรเนี่ยเขาก็ตอบคำถามแบบมีหลักมีเหตุผลมากจนกระทั่งตำรวจไม่รู้จะลากเขาไปเข้าคุกยังไงนะครับและอีกอย่างก็คือเขาก็มีหลักฐานที่อยู่ต่างๆที่ว่าไอตอนที่มันได้เกิดเหตุเนี่ยชายผู้นั้นไม่ได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะครับสุดท้ายแล้วก็เลยทำให้ตำรวจต้องปล่อยตัวเขาออกไปครับแล้วหลังจากนั้นชายคนนั้นแกไปทำอะไรรู้ไหมแกไปเขียนหนังสือเล่าเรื่องถึงแบบการจับกุมตัวของตำรวจญี่ปุ่นในคดีนี้นะครับเอามาเขียนหนังสือกันแล้วก็ขายดิบขายดีกอบโกยตังให้กับตัวเขาเยอะมากเลยนะครับมันก็เลยมีทฤษฎีสมคบคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้บักผู้บ่าวตาเฉี่ยวผู้นี้เนี่ยแกก็คือคนร้ายนี่แหละเพียงแค่แกแบบเล่นเนียนมากมีความกระล่อนปิ้นป้อนหนีจากตำรวจได้ไงแล้วก็ได้มีวิธีการในการหาตังค์ต่างๆมากมายเช่นเอาไอ้เรื่องนี้แหละมาเขียนเป็นหนังสือนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องนี้นะครับมันก็ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ชาวเน็ตเขาพูดกันนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็ได้คว้าน้ำเหลวอีกเช่นเคยนะครับและแล้วในที่สุดมันก็มีคนได้ตายไปในคดีนี้จริงๆครับทว่าจะไม่ใช่การตายไปเพราะการโดนยาพิษอะไรแบบนี้นะหากแต่เป็นการตายเพราะซุบๆตัวเองครับนั่นก็คือนายตำรวจผู้บัญชาการคนใหญ่คนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยแหละซึ่งเขานะครับได้ดำเนินคดีมานานแล้วก็เหมือนกับจะได้รับความกดดันมาจากเบื้องบนอีกทีหรือว่าจากประชาชีเนี่ยแหละครับ ก็เลยต้องกดปุ่ม delete ชีวิตตัวเองแล้วก็ส่งตัวเองขึ้นไปหาพระแม่อมาเทระสุอะไรของญี่ปุ่นเขานะคือตำรวจญี่ปุ่นนี่เคร่งเวอร์เครียดเวอร์รักหน้าที่เวอร์นะครับถ้าเป็นตำรวจของบางชาตินี่สิเรื่องแบบนี้นะครับจะไม่มีการเกิดขึ้นหรอกครับเพราะตำรวจชาตินั้นเนี่ยเขาอารมณ์ดีฮะแต่เอาเป็นว่าไอ้เรื่องราวข่าวสลดทั้งหมดที่มันได้เกิดขึ้นมากับตำรวจผู้นี้นะครับก็เหมือนกับว่าคนร้ายเนี่ยจะได้แอบดูด้วยจากที่ไกลๆครับดังนั้นเองหลังจากที่ตำรวจคนนี้ได้จากไปสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับมันก็ได้มีจดหมายส่งมาหากรมตำรวจอีกแล้วครับ ซึ่งไอ้จดหมายชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ตำรวจบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับก็คือเป็นจดหมายที่ข้อความข้างในได้ระบุว่า จากการที่เราได้เห็นนายตำรวจผู้นั้นได้ตายไป เราคิดว่าเราจะยุติเรื่องนี้ลงละ เพราะว่าการทำให้คนอื่นตายเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายหลักๆของเราเลย เป้าหมายหลักๆของเราที่จริงก็คือ เราตั้งใจจะป่วนกับบริษัทอาหารต่างๆ กับพวกนายทุนที่มันชอบเอาเปรียบประชาชีอย่างพวกเรา เราขอแสดงความเสียใจด้วยกับชีวิตของนายตำรวจผู้นั้นได้จากไป เอาเป็นว่าถ้าหากในอนาคตมันมีเรื่องราวของการวางยาขนมหรือว่ามีการเขียนขู่ขึ้นมาอีก ก็ขอให้พวกท่านได้รับรู้ไว้เลยว่ามันไม่ใช่การกระทำจากเราอย่างแน่นอน ลงท้ายชื่อด้วยอสูรที่มี 21 หน้านะครับ และก็แค่นั้นแหละครับ คือหลังจากที่จดหมายอันนี้มันได้ส่งมานะครับ หลังจากนั้นมามันก็ไม่ได้มีการวางยาในขนมของบริษัทอะไรอีกเลย ทิ้งก็ไว้แต่ความสงสัยในจิตใจของผู้คนนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้คนร้ายมันเป็นใครครับ คืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้คนร้ายนี่เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในคนที่แบบเขาคงจะไปเคยโดนบริษัทขนมอะไรเอารัดเอาเปรียบหรือว่าทำให้เจ็บใจนะครับ เพราะจากที่ดูข้อความในจดหมายเราก็จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าคนร้ายเนี่ยเหมือนจะมีความเกลียดชังพวกนายทุนอะไรใหญ่ ๆ ลงแบบเข้ากระดูกดำเลยทีเดียว หรือเรื่องที่หักมุมที่สุดนะครับก็คือทฤษฎีที่บอกว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็คือบริษัทกูลิโกะนั่นเองครับที่ก็ได้สร้างเรื่องแผลงๆนี้ขึ้นมา เพื่อจะมาเตะตัดขาของศัตรูคู่แข่งนะครับ คือถ้าหากเราลองย้อนกลับไปมองเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับที่ได้น่าสงสัย อย่างเช่นว่าตั้งแต่ตอนที่คนร้ายเนี่ยได้เข้าไปลักพาตัวคุณ CEO ถึงบ้านนะครับ แต่ถ้าว่าทำไมล่ะกับลักพาตัวมาแค่คุณ CEO แล้วก็ได้ทิ้งให้คนอื่นๆของครอบครัวไม่ว่าจะคุณเมียคุณลูกนะครับอยู่ในบ้านนั้นอย่างปลอดภัยครับ คือราวกับว่าคนร้ายนะครับอาจจะรู้จักกับ CEO คนนี้อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะรู้จักไปถึงผังบ้านของเขาก็ได้นะครับ หรือทำไมกันล่ะว่าตอนที่คุณ CEO ได้หนีออกมาจากการลักพาตัวของคนร้ายนะครับ มันได้เป็นไปอย่างง่ายดายมากเลยครับ คือคนร้ายเนี่ยปล่อยให้เหยื่อที่ถูกลักพาตัวทิ้งอยู่ในที่ลักพาตัวแบบโล่งๆคนเดียวมีอาหารให้เขาด้วย แล้วหนำซ้ำยังไม่คิดจะเอาค่าถงค่าไถ่อะไรที่เรียกกันไปเสียเยอะแยะอีกด้วยคือไม่มีการต่อรองค่าไถ่อะไรกันเลยนะครับ บวกกับถึงแม้ว่าเขาจะมีการขู่ว่าจะวางยาในขนมของกูลิโกะนะครับ มันก็กลับไม่มีขนมชิ้นไหนเลยที่ถูกวางยาลงไปครับ กลับกันไอ้ขนมแบรนด์อื่นเนี่ยมันถูกวางยาเพียบเลยครับ คือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าบริษัทกูลิโกะเนี่ยได้สร้างเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหลังจากนั้นก็แบบแสดงละครตบตากับคนอื่นนะครับว่าโอ้ข้าก็โดนจดหมายขู่วางยาเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่กล้าไปวางยาในขนมของตัวเองนะครับเพราะเดี๋ยวมียาในขนมแล้วขนมมันจะเสียชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เองนะครับมันก็มีกลุ่มคนที่ไม่เชื่อในทฤษฎีนี้ครับแล้วก็บอกว่ากูลิโกะเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะเล่นวิธีการสกปรกอะไรแบบนี้นะ เพราะจริงอยู่แล้วว่าไอ้เรื่องที่ได้พูดมาเมื่อกี้นี่เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสงสัยเยอะแยะเลย แต่ถ้าว่าก็ต้องอย่าลืมมามองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบริษัทกูลิโกะนะที่ตอนนั้นเนี่ยยอดขายขนมเขาตกฮวบฮวบตังลดแบบต้องไล่พนักงานออกกันเพียบ แล้วก็ยังต้องไปเสียตังค์จำนวนมากไปจ้างพวกตำรวจจ้างพวกนักตรวจสอบเคมีอะไรมาดูขนมของพวกเขาเนี่ยนอกจากนั้นเองหลังจากที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นก็ใช่ว่ายอดขายของกูลิโกะมันจะดีขึ้นนะดังนั้นเองเขาก็ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วที่สุดท้ายนะครับก็เลยทำให้คำตอบของคดีนี้เนี่ยมันก็ยังคลุมเครือเป็นปริศนาอยู่ดีครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นความลับอีกยาวนานต่อไปนานเท่าไหร่นะครับที่ถ้าหากเพื่อนๆชอบคดีแปลกๆแบบนี้แล้วก็แอดก็ยังมี playlist คดีไดอารี่กันให้ได้ฟังอีกยาวๆเลยนะครับหรือถ้าหากใครมี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย